สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ โดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับ ที่มากับเจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากกับขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับ วันนี้ได้นำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการอัปเกรด เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ ผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับโดยใช้ลำโพงนะครับเดิมๆที่มากับทาง dealer สิ่งที่เราจะทำการอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับเพราะเป้าหมายนะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพง Bose ตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับสำหรับรถนะครับทางค่ายของตระกูล Mazda นะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับให้ได้ผลมากที่สุดนะครับ เราก็ต้องมาทำการถอดชุดกลไกรางกระจกมาก่อนนะครับ เพื่อให้การติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุด นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการถอดเจ้าตัวชุดรางกระจกออกมาแล้วนะครับ รวมทั้งขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับ ในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp โดยเฉพาะรถตระกูล Mazda นะครับเราจะต้องมาทำการถอดกลไกชุดรางกระจกออกมาก่อนนะครับเพื่อให้การติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุด นะครับเพื่อการติดตั้งแผ่น damp นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก นะครับพวก reflection นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงซึ่งเป็นของ Bose นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสลับขั้นตอนนะครับแล้วก็เทคนิค นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้ง ซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบานะครับ ครับเวลา damp ปุ๊บมันจะยึดเกาะตาม body รถนะครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรายังได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับมาดูการซับเสียง นะฮะซับเสียงได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำกลไกชุดนะครับรางกระจกนะครับ มาประกอบเข้าไป แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงซึ่งเป็นของ Bose เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการประกอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ โดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับสำหรับรถนะครับในเจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ให้ครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราจะต้องมาทำการถอดชุดกลไกรางกระจกมาก่อน นะครับเพื่อให้การติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับจะได้ครอบคลุมพื้นที่นะครับวันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อเคลิเบตนะครับมาทำการติดตั้ง ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบาครับ damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี และนอกจากนั้นเห็นไหมครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ ผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดนะครับ and modify นะครับระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับซึ่งเป็นขั้นตอนนะครับมีความสำคัญมากนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับก็คือขั้นตอนในการ modify นะครับเจ้าตัวตู้ sub นะครับซึ่งติดตั้งอยู่ในช่องหลุมยางอะไหล่ซึ่งเป็นของ Bose เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการ modify ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับเจ้าตัวตู้ sub นะครับที่มากับทาง dealer นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นของ Bose นะครับเห็นไหมฮะ นะครับติดตั้งอยู่ที่ในช่องหลุมยางอะไหล่โครงสร้างนะครับก็เป็นโครงสร้างเป็นพลาสติก ABS เพราะฉะนั้นนะครับเวลา sub ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่า reflection นะครับสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ modify นะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับโดยการถอดเจ้าตัว sub ซึ่งมีไซส์ขนาดนะครับ5นิ้วครึ่งนะครับถอดมาแล้วทำการติดตั้งวัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการ modify เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับในการ modify เจ้าตัวตู้ sub นะครับซึ่งเป็นของ Bose นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับหลังจากที่เราทำการถอดฝามานะครับเราก็เห็นเจ้าตัว driver นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 5 นิ้วครึ่งนะครับหลังจากที่เราทำการถอดออกมานะครับนะฮะ เราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับซึ่งเป็นพลาสติก นะครับเป็นพลาสติก ABS เพราะฉะนั้นเวลา sub ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่า reflection ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection เดี๋ยวขั้นตอนในการ modify เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการ modify เจ้าตัวตู้ sub นะครับซึ่งเป็นของ BOSE นะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการ modify ครับเรามีการติดตั้งตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับเรามาดูครับ ครับนิ่งเลยนะครับเห็นไหมนะครับไม่มีค่าพวก reflection เลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำ sub ตรงนี้นะครับมาทำการประกอบเข้าไปและเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการ modify นะครับเจ้าตัวตู้ sub นะครับซึ่งเป็น sub นะครับที่ติดตั้งอยู่ในหลุมยางอะไหล่นะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับมิติและพลังเบรกกันดูนะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับซึ่งเราใช้ลำโพงเดิมๆซึ่งเป็นของ BOSE สิ่งที่เราได้ทำการอัปเกรดนะครับ1เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection และนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub ซึ่งเป็นของ BOSE นะครับและสิ่งที่เราได้ทำการอัปเกรดนะครับเราก็ได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณนะครับจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับวันนี้เราก็มีเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับไปทำการวัดค่า RTA นะฮะเพื่อให้การปรับแต่งนะครับมีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว sub นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว sub นะครับให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลนะครับมีความแม่นยำนะครับหลังจากที่เราได้ทำการ modify ตัวตู้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ
ਹਾਂ, ਅੱਖਾਂ ਉੱਤੇ ਤੇਰੇ ਆ ਪਰਾਡਾ ਸੱਜਣਾ, ਅਸੀਂ ਟਾਈਮ ਚੱਕਦੇ ਆ ਟਾਟਾ ਸੱਜਣਾ। ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚੋਂ ਰਹਿਣਾ ਵੈਲੀ ਤਾਰਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇਰਾ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਸੱਜਣਾ।
Let's go.
ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਥ ਛੱਡਿਆ ਈ ਚਾਲੀ, ਗੋਰੀ ਜੱਟੀ ਘੁੰਮੇ ਬੈਂਟਲੀ ਚ ਕਾਲੀ, ਪਰਾਡਾ ਅੱਖਾਂ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲੈ। ਹਰ ਸਾਹ ਉੱਤੇ ਨਾਮ ਬੋਲੇ ਤੇਰਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੀ ਆ ਜੱਟਾ ਜੱਟੀ ਤੇਰਾ, ਤੂੰ ਯਾਰੀ ਤੇਰਾ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲੈ। ਹਰ ਸਾਹ ਉੱਤੇ ਨਾਮ ਬੋਲੇ ਤੇਰਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੀ ਆ ਜੱਟਾ ਜੱਟੀ ਤੇਰਾ, ਤੂੰ ਯਾਰੀ ਤੇਰਾ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲੈ।
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ เห็นการทำงานของเจ้าตัวลำโพง Bose นะครับที่มากับเจ้าตัว Mazda CX-5 ครับถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมผิวเก็บรายละเอียดได้ชัดเจน นะครับทั้งลำโพงก็เป็นลำโพงเดิมๆที่มากับรถ Mazda CX-5 นะครับเพียงแต่เราหาอุปกรณ์นะครับมาไดนะครับให้เจ้าตัวลำโพง Bose ทำงานได้มีประสิทธิภาพครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้คุณภาพเสียงเป็นระดับ High End นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรด and modify ระบบเครื่องเสียงของ Bose ในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนลำโพงใช้ลำโพงเดิมๆนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแล้วเพื่อนสมาชิกจะพบกับขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงที่แตกต่างจากที่โดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรด and modify ระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ